กราบสวัสดี สวีดัสสวัสดีนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเจอสดๆใหม่ๆวันนี้ สักประมาณตอนบ่าย มาเล่าเลยแล้วกัน ขอแบบวันนี้ผมขอเขียนหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวปุ๊บ นี่ครับ วันนี้ผมนั่งเล่นเกมกับเพื่อน นี่คือประตูห้องอยู่นี่ ประตูห้อง อันนี้ประตูห้องนะครับ ประตูห้องทางออกนี่ครับ ประตู อันนี้ผมกับเพื่อนนั่งตรงริมกำแพง แล้วก็จะมีประตูอีกอันนึงนั่นก็น่าจะเป็นประตูที่มีห้องคอมอยู่ ผมกับเพื่อน อันนี้คือเพื่อนนะครับผม นั่งอุ้ย อันนี้ยืนนี่หว่านั่ง สมมุตินี่เพื่อนนะครับ นั่ง นั่งกัน3คน แล้วเล่นเกม Free Fire แล้วทีนี้ เกิดความตื่นตระหนกนะครับผม ส่งเสียงดังโอกเอกโอกเอก คือในห้องนั้นเหมือนว่าจะมี เด็กคนหนึ่งที่กำลังเล่นซออยู่ ผมก็ไม่ทราบว่าใครนะ แต่ เล่นซอแบบซอซื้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 อผมก็แบบรำคาญ ผมก็เลยทำแบบเสียงโอกเอกโอกเอกแบบดังขึ้นไปเรื่อยๆแบบ ทำให้เขารู้ว่าแบบเฮ้ยกูไม่อยากได้ยินแล้วนะเนี่ย มึงช่วยปิดหน่อย เสียงซอก็ดังดังแล้วทีนี้ผมก็ ต้องดังกว่าซออ่ะไม่งั้นแบบ คือเหมือนจะเอาชนะให้ได้อ่ะทีนี้ <laughs> ผมก็แบบโอเอโอเอ แล้วก็มีประตูอีกอันนึงอันนี้ซึ่งเป็นประตูห้องพักครู เดี๋ยวผมวาดหนังสือได้อันนี้ชั้นหนังสือปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วขอว่าวาดไม่สวยก็ขออภัยนะครับแต่ชั้นหนังสือวางปุ๊บปุ๊บ แล้วก็มีเด็กอ้วนนะครับผมซึ่งหุ่นประมาณนี้เลยครับ แสกกลางหน่อยก็ ขนตาปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่แว่นด้วยนะ ปุ๊บ ปุ๊บ เดินออกมา ซึ่งในตอนนั้นคิดว่าจะด่าผมแต่ไม่ครับไม่ด่าเขาเดิน ไปตรงโต๊ะ ผมก็ ส่งเสียงต่อไปไม่ละอายความในใจเลยผมก็ส่งเสียงโอกเอกโอกเอกโอกเอก เดินมาเดินมาสักพัก เดินกลับเข้าไปในประตูอีกนี่ประตู เดินกลับปุ๊บปุ๊บ ผมก็เสียงดังปุ๊บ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 ทีนี้ เหมือนว่าเด็กอ้วนจะทนไม่ไหว อันนี้ คิดว่าแบบ จะเดินมาด่าผมแต่ไม่ใช่เว้ย คือเดินออกประตูไปเลยอ่ะ เดินออกไปจากประตูอ่ะ คือแบบชีวิตแบบโอ้โหคุณต้องไม่เจออะไรแบบนี้โอ้โห เด็กอ้วนนี่แบบ กูสาสี่ซอแล้วมึงมาเสียงดังโอ๊กเอกโอ๊กเอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูหวดแม่งเลยมันก็เดินออกไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมก็ เพื่อนผมชื่อเบมนะครับผมก็คือแบบ ตลกลั่นเลยครับโหทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับโอ้โหลั่นห้องอ่ะคือ ด้วยเสียงของมันก็คือแหลมอ่ะแล้วทีนี้แบบดังมากก็คือแบบดีแล้วครูไม่อยู่อ่ะโอ้โหแบบ ผมก็ตลกด้วยโอ้ เพื่อนคนนี้ชื่อเต้ครับก็ตลกตลกปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็วุ่นวายครับ <laughs> แล้วก็ทีนี้ก็ตลกจนน้ำแข็งกะคอแล้วคือแบบวุ่นวายไปหมดคือแบบ น้ำก็พุ่งออกจากปากบ้างโอ้โห แล้วก็ทีนี้ก็ มีครูท่านหนึ่งซึ่งเป็นครูอังกฤษ เดินมาเดินมา ก็เดี๋ยวผมลบภาพก่อนเดี๋ยวทุกคนจะนึกภาพไม่ออกเดินมาเดินมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดินมาปุ๊บ ก็ ทำท่าแบบเหมือนยืดเส้นยืดสายแบบ อย่างเงี้ยครับ นี่คือครูนะครับครู ผมยาวๆยาวๆหน่อย ปึ๊บ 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 นะครับทำท่าอย่างนี้ครับยืดเส้นยืดสาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยืดเส้นยืดสาย แล้วทีนี้ ก็ตลกกันครูก็ด่า แต่ในความคิดของผมนะที่ครูเขาเดินออกไปยืดเส้นยืดสายอ่ะ น่าจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคือ สี่ซอมันน่ารำคาญ ทีนี้ก็แบบ หยุดเล่นซอปุ๊บครูก็มายืดเส้นยืดสายแบบกูสบายแล้วว่ะกูไม่อยากได้ยินแล้วโอ้โหกูไม่อยากได้ยินมานานละ อีก กรณีที่สองคือ น่าจะรำคาญพวกผมที่เสียงดังอกเอกอกเอก ซึ่งเป็นไปได้ ในสองหลักการนี้ต้องเอามาวิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่กำลังดูอยู่ นะครับผม ซึ่งครูเขาก็ด่าไม่ด่าสิไม่ถึงกับด่าก็แค่ถามว่าเสียงดังอะไรกัน ผมก็หยุดเลย ทีนี้ เด็กอ้วนคนนั้นก็ ไปอยู่ระเบียงเลยไม่กล้าเข้าเด็ดโอ้คือแบบไม่กล้าเข้าอ่ะ ขนาดมีครูอยู่อ่ะยังไม่กล้าเข้าอ่ะคือแบบน่าจะกลัว น่าจะแบบรำคาญแล้วก็น่าจะงอนอยู่ ก็จบกันไปเพียงเท่านี้ครับเรื่องเล่านิทานก่อนนอนนะครับผม ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับผม